แล้วเราก็มีปัญญาที่จะได้ตัดได้ปลงได้วาง ได้เตรียมตัวเตรียมใจ นี่แหละกับปัญหาเรื่องราว ได้สงบจริงๆ สงบออกจากปัญหา นี่ ฉะนั้นเรามาปฏิบัติแล้วเราสงบจริงหรือเปล่าล่ะ สงบจริงมันต้องออกจากปัญหา นี่ คำว่าออกจากปัญหาไม่ได้ว่าต้องไปหนีปัญหา หมายถึงไม่เอาจิตไปยึดมั่นถือมั่น ทำตามหน้าที่เท่านั้น นี่ ทำทั้งวัน ขยันทั้งวัน แต่ไม่ได้ยกมาเป็นทุกข์ ตรงนี้ต่างหากล่ะ เรียกว่าเป็นผู้ปล่อยวาง เป็นผู้ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ไปยึดถืออัตตาตัวตน แถมยังขยันทั้งวัน โอ้ ผู้ปล่อยวางมันดีอย่างนี้นี่เอง นี่ ที่เรา ขยันทั้งวัน ไม่ใช่ขยันทั้งวัน มันทุกข์ทั้งวัน เออ ถ้าขยันทั้งวันมันรวยไปนานแล้ว มันทุกข์ทั้งวันนี่สิ มันถึงลำบากกันอยู่ นี่